เจ้ามือ Bitcoin ระดับ big กว้านซื้อเหรียญเพิ่มกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาครับ เรียกได้ว่าในช่วงตลอด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเจ้ามือ Bitcoin นะครับ ที่ทุกคนเรียกกันว่า Giga Whale ได้เพิ่มการถือเหรียญ Bitcoin มากกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์และในขณะนี้ถือครอง Bitcoin ในกระเป๋ามากกว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน btc หรือรวมเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งจุดหก หมื่นล้านดอลลาร์ สมกับเป็น Giga Whale จริงๆนะครับ ตามที่บริษัทวิเคราะห์บล็อกเชน Into the Block นะครับ ได้อธิบายว่า Giga Whale ตัวนี้มีการถือครอง btc มากกว่า หนึ่งแสน btc ขึ้นไป ซึ่งปัจจุบันมีเจ้ามือระดับ Giga Whale มีเพียงแค่ ห้า รายเท่านั้น โดยล่าสุดนะครับ พวกเขาได้พุ่งทำลายสถิติสูงสุดใหม่ และตามข้อมูลของ Into the Block นะครับ ที่ถือครอง Bitcoin มากกว่า หนึ่งแสน btc หรือมูลค่าประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์ ตามรายงานเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา การทำธุรกรรม Bitcoin ของบรรดาเจ้ามือเหล่านี้ได้พุ่งแตะจุดสูงสุดในรอบ สี่ เดือน หลังราคา Bitcoin ได้ร่วงแตะจุดวิกฤตที่ สองหมื่น ดอลลาร์ ตัวชี้วัดที่เรียกว่า Large Holder Inflow ซึ่งใช้สำหรับติดตาม Bitcoin ที่หลั่งไหลเข้าสู่กระเป๋าเงินของเจ้ามือ พบว่ามีจำนวน btc ไหลเข้ามากที่สุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันครับ และอย่างยิ่งในเดือนมิถุนายนนะครับ พบว่าบางจำนวน btc ไหลเข้ามามากที่สุด เป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน btc เลยทีเดียว ซึ่งมีมูลค่ากว่า สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ภายใน หนึ่ง วันนะครับ การเคลื่อนไหวของเจ้ามือครั้งนี้สามารถบ่งบอกได้ว่าราคานี้อาจจะเป็นราคาจุดต่ำสุดของ Bitcoin ก็เป็นได้ครับ ก็เนื่องจากบรรดาเจ้ามือเหล่านี้นะครับ มีแนวโน้มที่จะซื้อจุดต่ำสุดของตลาด หลังจากมีการปรับฐานอยู่บ่อยครั้งครับ และราคาของ Bitcoin ที่ลดลงเมื่อเร็วๆนี้ ท่ามกลางการปรับฐานของตลาดแสดงให้เห็นว่ามูลค่าตลาดของคริปโตได้ลดลงต่ำกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ในขณะเดียวกันบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลชื่อดังอย่าง Santiment สังเกตเห็นว่ากระเป๋า Bitcoin มี Bitcoin อยู่ สิบถึงหนึ่งหมื่น btc เพิ่มการถือครองมากขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ในขณะเดียวกันกระเป๋าที่ถือ Bitcoin อยู่ที่ หนึ่งหมื่น btc หรือมากกว่านั้นก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ครับ แล้วก็มีนักวิเคราะห์ทางเทคนิคเคที่สต็อกตันผู้ก่อตั้ง Ferris Strategies รายงานคาดการณ์มาว่า Bitcoin จะได้เห็นการฟื้นตัวเกิดขึ้นภายในไม่ช้านี้ครับ ซึ่งระดับราคาของ btc ที่แกเฝ้ามองอยู่ นั่นก็คือที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ ซึ่งจะเป็นระดับแนวรับสำคัญของ Fibonacci Retracement ครับ เอาละครับ ข่าวนี้เป็นยังไงกันบ้าง เราคงจะต้องรอดูราคาของ Bitcoin ต่อไป จะเกิดอะไรขึ้น จะกลับตัวไหม หรือจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับ วันนี้ BitBangkok ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ